สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุดของฌอน โอมาลีนะคะ ที่เขาเปิดใจเกี่ยวกับแรงบันดาลใจแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจกับ conor mcgregor ค่ะ
ครับผม ไอคอนของวงการเลยนะครับคนนี้
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลก็คือตัวบทสัมภาษณ์นี่เอง ซึ่งเผยให้เห็นว่าเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันกลับมาดีขึ้นแล้วนะ
อือหือ หลังจากที่เหมือนเคยมีประเด็นกันนิดหน่อยก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ mcgregor เองก็ออกมาชมโอมาลีแถมยังเปรียบเทียบเขากับตัวเองในช่วงเวลาสำคัญด้วย
อ่า อันนี้น่าสนใจครับ
คือโอมาลีเขาก็ยอมรับตรงๆเลยนะคะว่า mcgregor นี่แหละ คือแรงบันดาลใจหลักของเขามาตลอดเลย
ครับ
เขาเล่าว่าแบบดูไฟท์ของ mcgregor ซ้ำไปซ้ำมาบ่อยมาก
อ๋อ เอามาเปิดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เพื่อปลุกพลังสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเหมือนแบบเติมเชื้อไฟก่อนขึ้นชกอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
เข้าใจได้เลยครับ สไตล์การชก การ present ตัวเองของโอมาลีก็มีกลิ่นอาย mcgregor อยู่ไม่น้อยนะ
จริงค่ะ แล้วประเด็นเรื่องคำชมเนี่ย mcgregor เขาออกมาพูดถึงโอมาลีล่าสุด
ครับ
เขาไม่ได้แค่ชมธรรมดานะคะ แต่เปรียบเทียบเลยว่าการเตรียมตัวของโอมาลีเนี่ยเหมือนกับตอนที่ตัวเขาเองทุ่มสุดตัวเพื่อจะ rematch กับเนทดีแอส
โอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ซึ่งโอมาลีก็บอกว่า โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลย
คือการเปรียบเทียบกับไฟท์ rematch กับดีแอสเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งนะครับ ไฟท์นั้นเนี่ย mcgregor แพ้มาก่อน แล้วต้องกลับมาพิสูจน์ตัวเองครั้งใหญ่เลยนะ
อือหือ ใช่ใช่จำได้เลยค่ะ
ต้องปรับแผน ต้องเค้นความมุ่งมั่นสุดๆ ออกมาสู้ การที่ mcgregor ยกไฟท์นี้มาเปรียบเทียบ มันเลยไม่ใช่แค่คำชมเรื่องฝีมือแต่มันคือการยอมรับในเรื่องของแบบความมุ่งมั่นจิตใจนักสู้ของโอมาลีเลยก็ว่าได้
ค่ะ โห ฟังดูยิ่งใหญ่ไปอีกนะคะ
ครับ โดยเฉพาะกับโอมาลีที่ดูเหมือนจะได้รับอิทธิพลเรื่องสไตล์โชว์แมนมาจาก mcgregor การยอมรับแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการบอกว่า เฮ้ย คุณมาถูกทางแล้วนะ ทั้งฝีมือทั้งทัศนคติ
นั่นสิคะ มันคือการยอมรับในวิธีการและหัวใจด้วย แล้วเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ ที่บอกว่าเคยมีประเด็นกัน โอมาลีก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เขาดูดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ตอนนี้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นบวกแล้ว เขาก็ยอมรับนะคะว่า เออ มันเคยมีประเด็นกันจริง
อืม
ๆ อาจจะเกิดจากสิ่งที่เห็นผ่านแบบสื่อออนไลน์ YouTube หรือการตีความอะไรต่างๆ นานา
ครับ เรื่องปกติของคนดังเลยนะ เรื่องเข้าใจผิดผ่านสื่อเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโอมาลีก็ยืนยันว่าส่วนตัวเขาเนี่ยยังเป็นแฟนตัวยงของ mcgregor เสมอ ไม่เคยเปลี่ยน
อือหือ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ในวงการนี้นะครับ บางทีภาพที่สื่อสร้างหรือดราม่าออนไลน์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะท้อนความสัมพันธ์จริง ๆ ทั้งหมดก็ได้
จริงค่ะ
การที่โอมอลลี่ยังคงความนับถือไว้ได้ตลอด มันก็แสดงถึงความเคารพในฐานะนักสู้ต่อกัน ซึ่งอาจจะลึกซึ้งกว่าเรื่องราวดราม่าผิวเผินที่คนนอกมองเห็นกัน
เห็นด้วยเลยค่ะ เหมือนแก่นแท้ของความเป็นนักสู้มันสำคัญกว่า โอมาเล่ยังเล่าด้วยนะคะว่าเขาติดตาม mcgregor มาตั้งแต่แบบเริ่มดู UFC ใหม่ ๆ เลย
อ๋อ คือโตมากับการเห็น mcgregor สร้างชื่อเลย
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าได้เห็นตำนานบทเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเลย
ครับผม
เขามองไปข้างหน้าแล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยคนจะมองย้อนกลับมาแล้วพูดว่าเส้นทางอาชีพของ mcgregor มันคืออะไรที่แบบบ้าระห่ำและน่าจดจำที่สุด
โห ใช้คำว่าบ้าระห่ำเลย
ใช่ค่ะ นี่คือมุมมองของคนที่เห็น mcgregor เป็นตำนานจริง ๆ ไม่ใช่แค่นักสู้เก่งๆ คนหนึ่ง
ครับ
โดยรวมแล้วโอมาลี่ก็ดูตื่นเต้นนะคะ ที่ความสัมพันธ์กลับมาดี แล้วก็หวังว่าเรื่องราวของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ต่อไปได้บ้าง
อืม เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ
สรุปแล้วบทสัมภาษณ์นี้ก็เผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ระหว่างนักสู้สองยุคสมัยที่มีทั้งเรื่องของแรงบันดาลใจ การยอมรับแล้วก็การกลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง
ครับผม เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้คิดต่อนะครับว่าการที่คนที่เรามองเป็นต้นแบบแล้วเคยอาจจะมีเรื่องผิดใจกันไปเนี่ย กลับมาชื่นชม มายอมรับในตัวเรา มันส่งผลต่อแรงผลักดัน ความเชื่อมั่นในเส้นทางอาชีพของเรามากน้อยแค่ไหน
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
หรือจะมองอีกมุมก็ได้ว่า การที่คนรุ่นหลังจะมองใครสักคนว่าเป็นตำนานเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นจากแค่ผลงานในสนามอย่างเดียว หรือว่าเรื่องราวชีวิต ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ภาพลักษณ์นอกสังเวียน มันก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันเลยในการสร้างตำนานบทนั้นขึ้นมา